คุณเคยไหม ที่คุณพยายามจนสุดใจ แต่กลับถูกทำให้รู้สึกว่ายังดีไม่พอ เคยไหม ที่คุณยื่นหัวใจให้ทั้งดวง แต่เขากลับถือมันเหมือนของที่ไม่มีราคา เคยไหม ที่คุณอยู่เคียงข้างใครบางคนในวันที่เขาอ่อนแอ แต่พอคุณเหนื่อยขึ้นมา เขากลับทำเหมือนไม่เห็นสิ่งที่คุณเคยทำให้เลย ถ้าคุณเคย บทความนี้คือของคุณ เพราะวันนี้เราจะไม่มานั่งร้องไห้กับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อน หรือแม้แต่คนในครอบครัว และเราจะไม่สอนให้คุณเอาคืนด้วยความเจ็บ ความโกรธ หรือการทำร้ายใคร แต่เราจะสอนให้คุณเอาคืนแบบเหนือระดับ เอาคืนด้วยวิธีที่สง่างาม เอาคืนด้วยวิธีที่ทำให้เขาจำไปจนวันสุดท้าย เอาคืนด้วยวิธีที่ทำให้คุณกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของชีวิต และที่สำคัญ เอาคืนด้วยวิธีที่ทำให้เขาเสียดายคุณไปทั้งชีวิต เพราะถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า คุณจะต้องทำให้เขารู้ว่า คุณนี่แหละ คือคุณค่าที่เขาไม่เคยคู่ควรตั้งแต่แรก และนี่คือจุดเริ่มต้นทั้งหมด พร้อมหรือยังที่จะเอาคืนในแบบที่สงบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด พร้อมหรือยังที่จะทวงคืนชีวิตและคุณค่าที่คุณสมควรได้รับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
ข้อที่ 1 เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่า สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำความเข้าใจให้ลึกที่สุด ว่าในสถานการณ์แบบนี้คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย การที่ใครสักคนไม่เห็นค่าของคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีคุณค่า แต่แปลว่า คนคนนั้นไม่ได้มีสายตาที่ลึกซึ้งพอจะมองเห็นของดีตรงหน้า ไม่ได้มีความละเอียดอ่อนพอจะเข้าใจความตั้งใจ ความจริงใจ และความทุ่มเทที่คุณมอบให้ และยิ่งไปกว่านั้น เขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ จนกว่าจะสูญเสียมันไปก่อน มนุษย์จำนวนมากไม่ได้เจ็บปวดเพราะความจริง แต่เจ็บปวดเพราะความคาดหวัง คาดหวังว่าเขาจะรักเราเหมือนที่เรารัก คาดหวังว่าเขาจะเห็นเราเหมือนที่เราเห็นเขา คาดหวังว่าเขาจะตอบแทนสิ่งดีๆ ของเราด้วยสิ่งดีๆ กลับมา แต่ความเป็นจริงของความสัมพันธ์คือ คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาคิด หรือสิ่งที่เขารู้สึกได้ คุณควบคุมได้แค่คุณเองเท่านั้น และบ่อยครั้งในความสัมพันธ์ เรามักทุ่มเทจนลืมมองตัวเอง ลืมถามตัวเองว่าที่ทุ่มขนาดนี้ เพราะรักจริง ๆ หรือเพราะกลัวเสียเขาไป หรือแย่ยิ่งกว่า คือทุ่มเพราะอยากพิสูจน์ว่าตัวเองมีค่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลย คุณเกิดมาพร้อมคุณค่าในตัวเอง คุณค่าไม่ใช่สิ่งที่ใครจะให้หรือใครจะพรากไป คุณค่าคือสิ่งที่คุณต้องเห็นเองก่อน แล้วโลกถึงจะเห็นตาม แต่น่าเศร้าที่เมื่อเราอยากให้ใครเห็นค่าเรามากๆ เรากลับยอมลดค่าตัวเองลงเพื่อให้เขายอมรับ ยอมเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่เขาชอบ ยอมทน ยอมฝืน ยอมเจ็บ ยอมทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง เพียงเพราะอยากรักษาคนที่ไม่เคยพยายามรักษาเราเอาไว้ มันเป็นความจริงที่โหดร้าย แต่จำเป็นต้องยอมรับว่า เมื่อเขาไม่เห็นค่า ไม่ใช่เพราะเราไม่มีค่า แต่เพราะเขาไม่ได้มองด้วยใจที่เปิด ไม่ได้มองด้วยความใส่ใจ และไม่ได้มองด้วยความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณ บางครั้งเขาแค่ชินที่มีคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ จนเขาคิดว่าคุณไม่มีวันจากไป ชินกับความดีของคุณ จนคิดว่าความดีนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ชินกับใครที่คุณพยายาม จนเขาไม่รู้สึกว่าต้องพยายามอะไรเลย และนี่แหละคือสาเหตุที่เขาลดค่าคุณ ไม่ใช่เพราะคุณมีค่าน้อย แต่เพราะเขาวางใจมากเกินไปว่าคุณจะอยู่ เขาไม่คิดว่าจะสูญเสียคุณไป เขาจึงไม่เคยตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของคุณ การมองเห็นคุณค่าของคนอื่น ต้องอาศัยวุฒิภาวะทางอารมณ์ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะมี การที่เขามองไม่เห็นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลย แต่มันเกี่ยวกับมุมมอง ช่วงชีวิต สติ และระดับจิตใจของเขาเอง ต่างคนต่างถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน บางคนถูกสอนให้เห็นค่าของความรัก บางคนถูกสอนให้มองคนเป็นแค่ตัวเลือก บางคนถูกสอนให้รักษาความสัมพันธ์ บางคนถูกสอนให้ใช้คนอื่นแทนที่ความว่างเปล่าของตัวเอง และหากคุณบังเอิญไปเจอคนที่ไม่รู้จักคำว่าคุณค่า คุณก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองด้อยค่า ทั้งที่คุณไม่ได้มีอะไรผิดเลย ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำไม่ใช่การถามว่าฉันไม่ดีตรงไหน แต่ควรถามว่าทำไมฉันถึงยอมให้ใครบางคนลดค่าฉัน ในขณะที่ฉันควรเห็นค่าตัวเองมากที่สุด และเมื่อคุณกล้าพูดความจริงข้อนี้กับตัวเองได้ ความเจ็บปวดจะเริ่มเบาลง เพราะคุณจะรู้ว่าไม่ใช่คุณที่ขาด ไม่ใช่คุณที่น้อย ไม่ใช่คุณที่ด้อย แต่เป็นเขาที่ยังไม่เติบโตพอจะเห็นของดีที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกวันนี้ เป็นเพียงผลจากความคาดหวังที่ไม่สมดุล คุณให้มากกว่า แต่เขาเห็นน้อยกว่า คุณจริงใจมากกว่า แต่เขาตระหนักน้อยกว่า คุณพยายามรักษา แต่เขาพยายามปล่อยวาง มันไม่แฟร์ แต่นี่คือความจริง และคุณต้องจำให้ขึ้นใจว่า คุณค่าในตัวคุณไม่ได้ลดลงเพียงเพราะคนคนหนึ่งไม่เห็น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องพยายามเกินตัว คนที่ใช่จะเห็นค่าคุณตั้งแต่ยังไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย คนที่ใช่จะไม่ปล่อยให้คุณต้องสงสัยมูลค่าของตัวเองแม้เพียงครั้งเดียว และก่อนที่ใครคนนั้นจะเข้ามา คุณต้องเป็นคนแรกที่เห็นค่าของตัวเองให้ได้ก่อน เพราะวันใดที่คุณเห็นค่าตัวเองอย่างเต็มที่ วันนั้นคุณจะไม่มีวันยอมให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยอีกต่อไป
ข้อที่ 2 การเอาคืนอย่างแท้จริง ไม่ใช่การโต้กลับ ไม่ใช่การประชด ไม่ใช่การแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณโกรธหรือเสียใจ แต่คือการหยุดวิ่งตามทั้งหมดอย่างสงบและหนักแน่นที่สุด เพราะตราบใดที่คุณยังวิ่งตาม คุณยังยืนอยู่ในตำแหน่งของคนที่ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครบางคนหันมามอง และตำแหน่งนั้นไม่เคยทำให้ใครได้รับความเคารพ ไม่เคยทำให้ใครถูกเห็นค่า และไม่เคยทำให้ใครกลับมารักคุณด้วยความเต็มใจ มีแต่ยิ่งทำให้อีกฝ่ายคิดว่า คุณจะยอมทุกอย่างโดยไม่กล้าหายไปไหน การวิ่งตามจึงเป็นเหมือนการประกาศไกลๆว่า ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาก้าวต่อ คุณก็ต้องก้าวตาม ถ้าเขาหาย คุณก็ต้องห่วง ถ้าเขาเฉย คุณก็ต้องเจ็บ และถ้าเขาไม่สนใจ คุณก็ต้องฝืนรอ ทั้งหมดนี้คือการมอบอำนาจในชีวิตให้คนคนหนึ่งมากเกินไป จนตัวคุณเองไม่เหลือพื้นที่ให้ยืนอย่างมั่นคง การหยุดวิ่งตามไม่ใช่การเฉยชา แต่เป็นการฟื้นความสง่างามของตัวเองคืนมา เป็นการดึงพลังจากภายนอกกลับสู่ภายใน เป็นการกลับมาเป็นเจ้าชีวิตของตัวเองอีกครั้ง หลายครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะพยายามมากเกินไป เหนื่อยเพราะกังวลว่าเขาจะหายไป เหนื่อยเพราะคิดว่าเขาไม่รัก เหนื่อยเพราะกลัวว่าเขาจะเจอใครใหม่ แต่การเหนื่อยทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะคุณยังยึดเขาเป็นศูนย์กลางของชีวิต ทั้งที่ในความเป็นจริง คนที่ควรเป็นศูนย์กลางคือคุณเอง การที่คุณหยุดวิ่งตาม คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันเลิกยกอำนาจเหนือความสุขของฉันให้ใครแล้ว และการตัดสินใจแบบนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเรากลับมามีคุณค่าในสายตาตัวเอง ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการทำให้โลกภายนอกกลับมาเห็นค่าคุณด้วย การหยุดวิ่งตามไม่ใช่เพื่อให้เขากลับมา แต่เพื่อให้คุณกลับมาหาตัวเอง เพราะตราบใดที่คุณยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นค่า คุณก็จะไม่มีวันเติบโต ไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า และไม่มีวันได้พบคนที่เห็นค่าคุณจริง ๆ การหยุดวิ่งตามทำให้คุณได้ตั้งคำถามใหม่กับชีวิต คำถามที่คุณไม่เคยกล้าถามในตอนที่คุณกลัวเขาจะไป เช่น ฉันมีความสุขจริงไหม ฉันอยากได้รับความรักแบบไหน ฉันยอมเสียตัวตนของฉันไปแค่ไหนเพื่อรักษาคนคนนี้ ฉันกลัวการอยู่คนเดียวหรือกลัวเสียเขามากกว่ากัน และที่สำคัญที่สุด ฉันเคยเห็นค่าตัวเองจริง ๆ หรือยัง คำถามเหล่านี้จะทำให้คุณเริ่มมองตัวเองอย่างซื่อสัตย์ขึ้น เริ่มกลับมาเข้าใจหัวใจตัวเอง และเริ่มมองเห็นว่าแท้จริงแล้ว คุณสมควรได้รับความรักที่ดีกว่านี้มากแค่ไหน หลายคนยังวิ่งตาม เพราะกลัวการสูญเสีย แต่ความจริงคือ ถ้าความสัมพันธ์ต้องยื้อ ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และหากคนที่คุณแคร์มากมาย ไม่เคยคิดจะยื้อคุณกลับมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นอาจเป็นสัญญาณชัดที่สุดว่าความรักครั้งนี้ไม่สมดุลจนไม่ควรอยู่ต่อ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ที่เขาไป แต่คือการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำลายคุณค่าตัวเองทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัว การหยุดวิ่งตามจึงกลายเป็นการประกาศให้ตัวคุณเองรู้ว่า ฉันเลือกตัวเองแล้ว และนั่นเป็นการเอาคืนที่นุ่มนวลที่สุด แต่แรงที่สุด เพราะมันทำให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าคุณไม่ได้ล้ม คุณไม่ขาดเขา คุณไม่ได้ยอมถูกทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียว และที่สำคัญที่สุด คุณมีศักยภาพในการยืนด้วยตัวเองอย่างสง่างาม การหยุดวิ่งตามทำให้คุณกลับมาเก็บพลังที่เคยทุ่มให้เขามาใส่ในชีวิตตัวเอง พลังที่เคยส่งไปให้คนที่ไม่เห็นค่า จะถูกดึงกลับมาเพื่อสร้างคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม พลังนั้นจะกลับมาเป็นความสงบ ความมั่นใจ เสน่ห์ และความหนักแน่นในตัวคุณ จนอีกฝ่ายสัมผัสได้โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย และนี่คือสิ่งที่จิตวิทยาความสัมพันธ์ชี้ชัดมานานว่า เมื่อคุณหยุดวิ่งตาม พลังของคุณจะกลับมา และเมื่อพลังของคุณกลับมา เสน่ห์ของคุณก็จะกลับมาด้วย คนที่เคยมองข้ามคุณจะเริ่มตั้งคำถาม คนที่เคยเฉยชาอาจเริ่มสังเกต คนที่เคยคิดว่าคุณไม่มีวันหายไป อาจเริ่มกลัวว่าเขากำลังจะจากไปจริงๆ แต่ประเด็นสำคัญคือ ตอนนี้คุณไม่ได้ทำเพื่อให้เขากลับมาอีกแล้ว คุณทำเพื่อตัวเองกลับมาแข็งแรงขึ้น สวยงามขึ้น มั่นคงขึ้น เพราะการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บ แต่คือการทำให้คุณกลายเป็นคนที่เขาไม่คู่ควรอีกต่อไป ข้อที่ 3 การเอาคืนที่แท้จริงไม่ใช่การเดินจากเขาไป แต่คือการเดินกลับมาหาตัวเองอย่างจริงจัง การกลับมาหาตัวเองไม่ใช่คำสวยหรูที่ใช้ปลอบใจ แต่เป็นจุดพลิกชีวิตที่หลายคนมองข้ามไป เพราะเวลาคุณผิดหวังจากใครสักคน คุณจะเผลอทุ่มเวลา เฝ้าคิด วนซ้ำ และจมอยู่กับความเจ็บปวดจนลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลหัวใจของตัวเอง ความจริงที่โหดร้ายคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้เสียเวลารักษาคนอื่น แต่เสียเวลาเพราะลืมรักษาตัวเอง คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อตามหาเหตุผล ทำไมเขาไม่รัก ทำไมเขาไม่เห็นค่า ทำไมเขาถึงเฉย ทำไมเขาไม่เคยเก็บคุณไว้ในใจ ทั้งหมดนี้คือคำถามที่ทำร้ายความรู้สึกคุณทุกครั้งที่ถาม เพราะคุณถามผิดคน คุณถามใจเขา ทั้งที่คุณควรถามใจตัวเองก่อนว่า ฉันยอมรับอะไรที่มันน้อยกว่าที่ฉันสมควรได้รับมากไปไหม การเดินกลับมาหาตัวเองคือการยอมรับความจริงอย่างหนักแน่นว่าไม่ใช่ทุกคนที่คุณรักจะรักตอบ และไม่ใช่ทุกคนที่คุณดีด้วยจะเห็นค่าความดีของคุณ การยอมรับความจริงนี้คือก้าวแรกที่ทำให้คุณเริ่มปล่อยสิ่งที่คุณแบกไว้โดยไม่จำเป็น เพราะความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าไม่เคยคู่ควรกับคุณตั้งแต่ต้น ไม่มีใครควรใช้ความดีของคุณเป็นสิ่งที่เขามองข้าม และไม่มีใครควรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกน้อยลงในทุกๆวัน การกลับมาหาตัวเองทำให้คุณค่อยๆ มองเห็นว่าคุณปล่อยให้ตัวเองถูกละเลยมากแค่ไหน คุณยอมลดความต้องการของตัวเองเพื่อรักษาความรู้สึกของเขามากแค่ไหน คุณยอมทำร้ายตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยพยายามรักษาเลยแค่ไหน และเมื่อคุณเริ่มมองเห็น คุณถึงจะรู้ว่าคุณเสียตัวเองไปด้วยมือของคุณเอง เพียงเพราะคุณรักคนคนหนึ่งมากเกินไปจนไม่เหลือความรักให้ตัวเองเลยแม้แต่น้อย การกลับมาหาตัวเองจึงเป็นการทวงคืนพื้นที่ที่คุณเผลอให้คนอื่นยึดไป พื้นที่ในหัวใจ พื้นที่ในเวลา พื้นที่ในชีวิต และพื้นที่ในความฝันของคุณเอง ความสุขและคุณค่าของคุณไม่ควรถูกฝากไว้ในมือของใคร ซึ่งอาจปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ง่าย ๆ ในขณะที่สำหรับคุณมันคือทุกอย่าง การเดินกลับมาหาตัวเองคือการเริ่มให้เกียรติตัวเองอีกครั้ง ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าเดิม ดูแลตัวเองมากกว่าเดิม ฟังความต้องการของตัวเองมากกว่าเดิม และรักตัวเองแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครมารักก่อน จิตวิทยาชี้ว่าเมื่อคนเราเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง เขาจะหยุดเลือกความสัมพันธ์ที่ทำร้าย และจะเริ่มเลือกความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงความสุขในตัวเอง คุณจะเริ่มมองเห็นว่าใครควรอยู่และใครควรปล่อยไป คุณจะเริ่มแยกแยะออกว่าใครเข้ามาเพราะรัก และใครเข้ามาเพราะอยากได้บางอย่าง คุณจะเริ่มรู้ว่าความรักไม่ใช่การตาม แต่คือการเดินเคียงกันอย่างเท่าเทียม การกลับมาหาตัวเองทำให้คุณไม่ต้องขอให้ใครเห็นค่าอีกต่อไป เพราะคุณรู้ดีว่าคุณค่าคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของใคร และเมื่อคุณรู้ค่าตัวเองชัดเจนจนไม่มีใครเขย่าได้ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นทันที คือคุณจะเริ่มเปลี่ยนพลังงานและตัวตนจนคนรอบข้างสัมผัสได้โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณจะสงบขึ้นแต่มีพลังมากขึ้น คุณจะเงียบขึ้นแต่มั่นใจขึ้น คุณจะไม่เรียกร้องแต่กลับมีเสน่ห์มากกว่าเดิม คุณไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป และนั่นแหละคือจุดที่คนที่เคยมองข้ามคุณอาจเริ่มหันกลับมา เพราะเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป แต่ความจริงคือคุณไม่ได้เปลี่ยนเพื่อเขา คุณแค่กลับมาเป็นตัวคุณที่แท้จริงที่เคยหายไปจากชีวิต เพราะคุณมัวแต่รักคนที่ไม่เห็นค่า การกลับมาหาตัวเองคือการเอาคืนที่ลึกล้ำและทรงพลังที่สุด เพราะคุณไม่ได้ทำให้เขาเจ็บ แต่คุณทำให้ตัวเองดีขึ้นจนเขาไม่คู่ควรกับคุณอีกต่อไป และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอให้ใครเห็นค่า เพราะคุณเป็นคนที่รู้ค่าตัวเองได้ดีที่สุด และนั่นคือความสวยงามที่สุดของการเติบโตหลังความเจ็บปวด ข้อที่ 4 การที่เขาไม่เห็นค่าคุณไม่ได้แปลว่าไม่มีใครจะไม่เห็นค่าในตัวคุณ ความจริงคือบางครั้งโลกใบนี้ก็แปลกประหลาดตรงที่คนที่คุณรักที่สุด กลับเป็นคนที่มองข้ามคุณที่สุด ส่วนคนที่เห็นค่าของคุณจริง ๆ กลับเป็นคนที่คุณไม่เคยมองเห็นเลย เพราะคุณมัวแต่ให้ความสำคัญกับคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของคุณ ความรักมักเล่นตลกแบบนี้เสมอ เราอยากได้ความรักจากคนที่ไม่สนใจเรา และเรากลับไม่สนใจคนที่อยากรักเราอย่างจริงใจ แต่ความจริงที่คุณต้องยอมรับคือความไม่เห็นค่าของใครบางคน ไม่ได้เป็นคำตัดสินคุณค่าของทั้งชีวิตคุณ มันเป็นเพียงมุมมองจำกัดจากคนที่มีสายตาไม่กว้างพอเท่านั้นเอง คุณต้องเข้าใจว่าการเห็นค่าคนอื่นเป็นเรื่องของระดับจิตใจ ยิ่งคนคนหนึ่งเติบโตทางอารมณ์มากเท่าไหร่ เขายิ่งเห็นคุณค่าคนอื่นได้ง่ายขึ้นและลึกซึ้งขึ้น แต่ถ้าเขายังติดอยู่กับความอีโก้ ความคาดหวังเพื่อตัวเอง หรือความคิดที่ว่าคนดีๆ จะไม่มีวันจากไป เขาจะไม่มีวันเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ แม้ว่าคุณจะดีแค่ไหนก็ตาม คุณไม่สามารถฝืนให้ใครเข้าใจคุณได้ และไม่สามารถบังคับให้ใครเห็นค่าคุณได้ เพราะการให้คุณค่าคนอื่นต้องเกิดขึ้นจากความสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การโอบอ้อน ไม่ใช่การอ้อนวอน และไม่ใช่การแสดงให้เขาเห็นว่าคุณพยายามมากแค่ไหน การพยายามมากเกินไปต่างหากที่ทำให้คุณดูมีค่าน้อยลงในสายตาคนที่ไม่เคยรู้จักคำว่าเสียไปแล้วจึงรู้ค่า คนที่ไม่เห็นค่าคุณในวันนี้อาจเป็นคนที่เสียดายคุณที่สุดในวันหน้า แต่คุณไม่จำเป็นต้องรอวันนั้น เพราะการที่เขาไม่เห็นค่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณเลย แต่เกี่ยวกับเขาเองทั้งหมด บางคนมองเห็นเพชรไม่เป็น เพราะเขาใช้ชีวิตกับก้อนกรวดมากเกินไป บางคนไม่เห็นความรักดีๆ เพราะเขายังติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดในอดีต บางคนมีความกลัวลึกๆ ที่ไม่ยอมให้ตัวเองรับความรักที่ดี เพราะเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองคู่ควร และบางคนก็แค่เด็กเกินไปในความรัก ไม่ได้เด็กตามอายุ แต่เด็กตามวุฒิภาวะทางใจ คนแบบนี้จะไม่รู้ว่าความรักดีๆ หน้าตาเป็นยังไง แม้จะยืนอยู่ตรงหน้าเขาก็ตาม สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นผู้กำหนดมูลค่าในตัวคุณ โลกนี้มีผู้คนเป็นล้าน มีคนอีกมากมายที่พร้อมจะรัก สนับสนุน เห็นคุณค่า และชื่นชมความจริงใจของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามแม้แต่นิดเดียว แต่คุณจะไม่มีวันเจอคนเหล่านั้น ถ้าคุณยังยอมอยู่กับคนที่มองไม่เห็นคุณค่า คนคนเดียวไม่ควรกำหนดอนาคตของหัวใจคุณ ใครสักคนไม่ควรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าหรือหมดความหมายในชีวิต คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตและเติบโตเป็นตัวของคุณเองอย่างเต็มที่ และเชื่อเถอะว่าบนโลกใบนี้มีคนที่พร้อมจะเห็นคุณค่าของคุณในแบบที่คุณเป็น มีคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม มีคนที่พร้อมจะเข้าใจโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายซ้ำไปซ้ำมา และมีคนที่เห็นคุณเป็นของมีค่าตั้งแต่วันแรกที่ได้พบ ไม่ใช่วันที่คุณกำลังจะจากไป ความผิดพลาดคือคุณเอาหัวใจตัวเองไปฝากไว้ที่คนเพียงคนเดียวจนลืมไปว่าคุณมีค่าแค่ไหนในสายตาโลกใบนี้ คุณแค่ลืมมองไปรอบๆ เพราะคุณจ้องอยู่ที่ประตูหนึ่งบานที่ไม่ยอมเปิด จนลืมไปว่ามีประตูอีกหลายบานที่พร้อมเปิดรับคุณเสมอ แต่คุณไม่เคยเห็นเพราะคุณรอให้บานที่ปิดสนิทเปิดขึ้นมาเพื่อคุณ จิตวิทยาชัดเจนว่ามนุษย์มักยึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้มิใช่สิ่งที่มีอยู่ คุณอยากได้รักจากเขาคนเดียว จนมองไม่เห็นรักดีๆ ที่อาจอยู่ใกล้คุณเพียงแค่กี่ก้าว และความจริงคือหลายครั้งที่คนที่เห็นค่าคุณจริง ๆ จะเข้ามาในชีวิตหลังจากคนที่ไม่เห็นค่าคุณเดินออกไป เพราะพื้นที่ในหัวใจคุณถูกคืนกลับมาแล้ว คุณมีพื้นที่พอสำหรับคนที่ควรจะอยู่ คุณมีเวลามากพอให้คนที่เห็นค่าได้เข้ามา และคุณมีพลังมากพอที่จะรักคนที่คู่ควร และนั่นคือเหตุผลที่ว่าความรักดีๆ มักจะมาในวันที่คุณเริ่มรักตัวเองมากพอ ที่จะปล่อยความรักที่ไม่เห็นค่าคุณไป เมื่อคุณเข้าใจความจริงนี้ คุณจะไม่รู้สึกว่าการที่เขาไม่เห็นค่าเป็นความสูญเสียอีกต่อไป แต่มันคือการคัดกรองเป็นการแยกคนที่ใช่ออกจากคนที่ไม่ใช่ เป็นการนำคุณออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ เพื่อพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจแทน การที่เขาไม่เห็นค่าคุณไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการหาคนที่เห็นคุณตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่วันที่เสียคุณไปแล้วถึงจะร้องไห้เสียดาย
ข้อที่ 5 เมื่อคุณตัดสินใจลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะเริ่มรู้ทันทันทีว่า ที่ผ่านมา คุณเคยยอมลดทอนความฝัน ความต้องการ และความสุขของตัวเองมากแค่ไหน เพื่อรักษาคนบางคนที่ไม่เคยคิดจะรักษาคุณเลย คุณอาจเคยหลอกตัวเองว่า ช่างมัน ขอแค่เขาอยู่ก็พอแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว การยอมเสียพื้นที่ชีวิตให้คนที่ไม่เห็นค่าเรา ไม่ได้ทำให้เขาอยู่กับเรานานขึ้น แต่ทำให้เราค่อยๆหายไปจากตัวเองต่างหาก และนี่คือสิ่งที่คุณต้องเอาคืนแบบที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การทำร้ายเขา แต่คือการทวงคืนพื้นที่ชีวิตของคุณกลับมาอย่างเต็มรูปแบบ การเอาคืนด้วยการกลับมารักตัวเอง คือรูปแบบหนึ่งของความยุติธรรมที่โลกนี้ให้ได้ดีที่สุด เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า ต่อให้คุณเคยถูกมองข้าม ถูกลดคุณค่า หรือถูกทำให้รู้สึกไม่พอเพียงสักแค่ไหน คุณก็ยังมีอำนาจเลือกที่จะพอแล้ว กับการถูกปฏิบัติแบบนั้น และเดินออกมาด้วยศักดิ์ศรีที่สูงกว่าเดิมหลายเท่า คุณอาจเริ่มต้นด้วยการเลิกทำในสิ่งที่ใจไม่อยากทำสักที เลิกฝืนเข้าหาคนที่ไม่เคยยอมขยับเข้ามาหาคุณก่อน เลิกพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้ใครเห็น และเริ่มหันมาใช้เวลา พลังงาน และหัวใจกับการสร้างชีวิตในแบบที่คุณอยากมีจริง ๆ บางทีคุณค่าในตัวเราจะชัดเจนที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เรายืนนิ่งให้ใครมอง แต่มันชัดเจนตอนที่เราขยับเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่คู่ควรต่างหาก การเดินออกมานั้นไม่ใช่การหนี แต่คือคำประกาศไกลๆว่า ฉันเลือกฉันเองแล้ว และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะพบว่า โลกไม่ได้แคบเท่าความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บ โลกกว้างกว่านั้น และมีผู้คนและโอกาสมากมายที่พร้อมจะเห็นคุณค่าในแบบที่คุณเป็น โดยไม่ต้องลดทอนตัวเองแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่น่าทึ่งคือ เมื่อคุณกลับมามีความสุขกับตัวเองจริง ๆ คนที่เคยมองข้ามคุณอาจหันกลับมามองใหม่ แต่คุณจะยิ้มออก เพราะตอนนั้นคุณจะรู้แล้วว่า คุณไม่ได้ต้องการสายตาย้อนกลับนั้นอีกต่อไป การเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด คือการเติบโตจนเขาตามไม่ทัน การรักตัวเองจนเขาไม่อาจลดค่าคุณได้อีก การยืนหยัดในเส้นทางใหม่ จนเขาไม่มีที่ยืนในโลกของคุณอีกต่อไป และท้ายที่สุด คุณจะพบว่า ความรักที่คุณเฝ้ารอจากคนอื่นมาแสนนาน แท้จริงมันเริ่มต้นที่ตัวคุณนี่เอง และเมื่อคุณให้มันกับตัวเองได้เต็มที่ คุณก็จะไม่มีวันกลับไปยอมให้ใครไม่เห็นคุณค่าได้อีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณคู่ควรกับอะไร คุณสมควรได้รับความรักแบบไหน และคุณจะไม่ยอมให้ตัวเองหลงเข้าไปอยู่ในที่แคบๆ ที่ไม่มีที่ว่างให้ตัวคุณเติบโตอีกต่อไป นี่แหละ การเอาคืนที่งดงามที่สุดของคุณ
สุดท้ายนี้ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่ง การเอาคืนที่ดีที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บ แต่มันคือการทำให้ตัวคุณเติบโต เพราะในวันที่คุณลุกขึ้นมายืนอย่างสง่างาม ในวันที่คุณยิ้มได้โดยไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ในวันที่คุณกลับมามีชีวิตที่เปล่งประกายจนใครหลายคนมองตาม วันนั้นคุณจะเข้าใจว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่คุณเสียไปไม่ใช่คนคนนั้น แต่คือภาระที่แอบแฝงมาในรูปของความสัมพันธ์ เขาไม่เห็นคุณค่า ก็ปล่อยเข้าไป อย่าตกต่ำตามการกระทำของใคร แต่ให้สูงขึ้นด้วยการกระทำของตัวเอง อย่าลืมว่าโลกนี้มีคนมากมายที่พร้อมจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่คุณต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าตัวเองก่อน และเมื่อคุณทำได้ คุณจะไม่ต้องเอาคืนใครเอง เพราะชีวิตจะตอบแทนคุณเอง และสิ่งที่คุณจะได้ยิ่งใหญ่กว่าแก่การเอาชนะใคร มันคืออิสรภาพ คือความสุข และคือตัวคุณที่สมบูรณ์ที่สุด จงใช้หัวใจที่เหลืออยู่ เดินต่อไปอย่างมั่นคง ให้เขาเสียดาย ให้ตัวคุณภาคภูมิใจ และให้อนาคตพิสูจน์ว่า คุณมีคุณค่ามากกว่าที่ใครเคยเห็นมาเสมอ